ใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับวันนี้พบกับแพทนะครับช่องนักล่าขุมทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจไปที่เกาะนะไปหาแหวนเป็นแหวนแต่งงานให้เขา ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่เป็นยังไงเขาเล่นเยอะมากน้อยแค่ไหนวันนี้ผมมามีเพื่อนมาด้วยนะวันนี้คุณโมนะมาด้วยครับไปช่วยเป็นตากล้องแล้วก็ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูพื้นที่พื้นที่ที่เกาะไม่รู้ว่าน้ำจะใสแค่ไหนจะมีอะไรให้ทุกคนดูบ้างเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ทุกคนดูไปครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่แล้วนะเพราะว่า สาเหตุที่ต้อง มาหาตอนกลางคืนเพราะว่าเนื่องจากสถานที่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเอาที่ไม้กูตกแล้วสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ระดับน้ำที่มันลงตอนกลางคืนด้วยน้องที่เป็นคนที่ ประสานผมมาให้แม่ หาของแม่ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ไม่สามารถจะค้นหาได้นะ ผมบอกเลยเลยว่าอาจจะค้นหาได้ไม่สมบูรณ์ เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูครับนี่นะครับ ระดับน้ำถึงทุ่นที่สี่หนึ่งสองสามสี่นู่นอยู่ตรงนู้น น้ำลงยังไม่ถึงนะครับอาจจะรออีกประมาณสักชั่วโมงหรือสองชั่วโมง
ก่อนเข้ามาการค้นหาก็จะขออนุญาตเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ
อันนี้ก็อยู่กับน้องนะครับ อยากให้ภารกิจสำเร็จนะครับ
ทำเรื่องขอเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็ให้
อยากให้คนที่ของหายอยากได้ของ
เจ้าของ ที่ทำหาย
อยากได้คืนนะครับ
ติดต่ออุทยานก่อน ก่อนที่จะให้ผมมาทำการค้นหานะครับ
ตอนนี้ก็
ตอนนี้เราก็ต้องรอเวลา ตอนนี้ประสานเรื่องเสร็จแล้วเมื่อตอนเย็นนะครับ เราค้นหาตอนกลางคืน
มีลูกป๋อง
นี่อุปกรณ์จมเปียกน้ำได้เหรอ
ได้ เหรียญสิบครับ
เสียงนี่มันเราแยกได้เลย
นี่ก็ฝาเบียร์ อืมนี่ก็ฟอง ดูว่าคืออะไรไฟก็หมดแล้ว ใช่ไหมเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน เฮ้ยเจอจริงเว้ย ชิบหายตีสามกว่าเลย
ของแท้
กี่โมงกี่โมงกี่โมงขาย
กี่โมงกี่โมง
เอา
ตีสาม
ตีสามเลยเหรอ
ตีสามกว่า
ของจริง
โอ้โห ใช่ป่ะลองดูลายก่อนลองดูลายก่อน
ใช่เลยพี่เนี่ย
อย่ามือสั่นเลยอย่ามือสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มองไม่เห็นพี่มองไม่เห็น
มีครับพี่ ใช่เลยครับ
โอเคชัด
บอกว่า
ยอดพี่
เราบอกว่า เฮ้ย มีคนบอกว่าอะไรนะพี่เขาจะมาเที่ยวอยากมาเที่ยวหรือเปล่า
ดูไว้นะไม่ได้มาเที่ยวนะ
หาจริงครับตีสามตีสามกว่า
หาจริง
ตีสามกว่า
แล้ว ภารกิจเราเสร็จแล้วเสร็จแล้วโว้ยเหนื่อยชิบหายเลยส่วนภารกิจของเราสำเร็จแล้วนะ กับคุณโม คราวนี้ ผมอยากจะเซอร์ไพรส์เขา หาแทบตายหาถึงตีตีสามตีสามกว่านี่ครับแหวนที่นี้ เนี่ยแหวนพวกนี้เจอแล้ว ผมไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงพอดีเป็นแหวนแต่งงานพี่เขา <coughs> เขาเป็นฝรั่งแล้วก็พี่อีกคนนึงเป็น คนไทยโอ้ยคนไทย <coughs> ไม่ไหวไอตากฝนด้วยเมื่อคืนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าจะมี reaction ยังไงรอดูครับไปเลยไปเลยกัน ภาพแห่งความดีใจครับที่เราได้ทำการค้นหาเสร็จแล้วก็พี่ๆเขาก็ได้ยิ้มออกมาผมก็พลอยยิ้มไปด้วยก็ขอบพระคุณนะครับเจ้าหน้าที่อุทยานแล้วก็หัวหน้าแล้วก็ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการ อำนวยความสะดวกในครั้งนี้พี่ผู้ใหญ่แล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนที่อยู่ที่เกาะเสม็ดจะที่จำผมได้นะครับขอบพระคุณมากผมจะไปไหนก็รอติดตามชมฝากกดไลค์ Subscribe ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับเคสนี้ก็ใช้เวลานานมากแต่ก็สำเร็จแล้วไปแล้วครับเจอเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย